สวัสดีนะครับ วันนี้วันอังคารนะครับ ผมกลับมาพบกับ คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับ วันนี้เรามาไลฟ์สดนะครับรถเข้าใหม่นะครับ จะเป็นรถอะไรกันนะครับ เดี๋ยวเราติดตามชมกันเร็วๆนี้นะครับรถเพิ่งมากันเมื่อเช้านี้เองนะครับ มาส่งกันที่หน้าบริษัทเรานะครับผม อ่าสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ หรือยังไม่เคยดูไลฟ์ของ คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับ เราอยู่กันที่ถนนเอกชัยนะครับ ติดกับห้างแมคโครสมุทรสาครนะครับผม เดินทางสะดวกนะครับ จากกรุงเทพนะครับ วิ่งถนนพระรามสองนะครับ แล้วก็ตัดเข้าเอกชัยบางบอนนะครับผม วิ่งมาเรื่อยๆนะครับ สังเกตเห็นป้าย ห้างแมคโครนะครับ เราก็อยู่ติดเลยนะครับ ข้างๆรั้วกันเลยทีเดียว แล้วก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเฮียเรานะครับ จะมาไลฟ์สดเองนะครับ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ขอฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรานิดนึงนะครับ ซึ่งเดือนนี้เรามีโปรพิเศษมาด้วยนะครับ นั่นก็คือขับฟรีนะครับ สามเดือนนะครับ หรือเก้าสิบวันนั่นเองนะครับ ช่วยนะครับช่วง โควิดนะครับ ผมจะได้สู้ไปด้วยกันนะครับ ผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันนะครับ ซึ่งเฮียเราก็ใจดีนะครับ ช่วยจ่ายค่างวดนะครับ ให้ สองงวดเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะรถของคุณนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ เราก็ยินดีจ่ายให้นะครับสองงวดเลยนะครับ ลูกค้าผ่อนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็นู่นเลยนะครับ เดือนกันยายนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม รอสักครู่นะครับ ช่วงเย็นๆก็แดดร้อนนิดนึงนะครับ อ่ะโอเคเฮีย น่าจะว่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า แทนนี่นะครับรถเข้าใหม่ของเรานะครับ นิสสัน Navara นั่นเองนะครับผม อ่า นี่นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผมนะครับเฮียคิงคองนะครับนะ วันนี้นะครับเรามีรถเข้าใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้ผมเอามาให้ดูนะครับสองคันนะเอาสองคันก่อนนะครับสองคันนี้นะครับคือ Navara นะครับปีสิบเก้าทั้งสองคันเลยนะครับ สำหรับคันข้างหลังผมนะครับเป็น Navara นะครับสี่ประตูนะครับ Black Edition นะครับนะคันนี้ นะเพิ่งเข้ามาเลยอันนี้บอกว่าลงเทรลเลอร์มาเมื่อตอนสายๆนี่นะครับอันนี้แค่ล้างเฉยๆนะยังยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับนะก็คือแค่ล้างให้ดูนะครับนะสองคันนี้ปีสิบเก้าทั้งสองคันเลยไมล์หลักหมื่นครับนะไมล์หลักหมื่นนะครับ warranty ศูนย์ยังอยู่นะครับนะทั้งสองคันเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ไอตัว Black Edition นะครับนะคันนี้เป็นยังไงนะครับคันนี้สีขาวนะครับนะ เดิมๆนะฮะอันนี้บอกว่านี่ก็มีมีแผลก็แค่ถลอกปอกเปิกนิดหน่อยนะครับนะก็ประมาณแค่นี้นะเดี๋ยวดูรอบคันกันนะครับ นะซื้อรถที่เรานะครับนะสบายใจได้นะครับนะรถสวยนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับนะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับคันนี้นะ เปลี่ยนยางใหม่นะครับเปลี่ยนล้อใหม่นะแต่บอกว่าปีสิบเก้านะครับนะอันนี้เพิ่งเปลี่ยนเหมือนกันนะครับนะปีสิบเก้านะฮะหนึ่งเก้านะ ใช่ยางเก่านะ นะยางพร้อมยางเท่าอายุรถนะครับนะรถปีสิบเก้านี่ก็ปีสิบเก้านะครับ สีขาวอ่าผมลืมบอกนะครับไอตัว Black Edition เนี่ยนะครับ มันมีสองรุ่นแล้วนะครับนะ อันนี้เป็นรุ่นที่สองนะครับนะ รุ่นแรกนะครับสติกเกอร์จะเป็นขีดคู่กันแบบนี้นะฮะนะเป็นขีดคู่กันแบบนี้นะครับอ่า อันนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับนะอันนี้รุ่นปีสองพันยี่สิบก็แบบนี้นะครับ อ่า โอเค นะครับเดี๋ยวใครเข้ามาแล้วนะครับ ได้ยินไหมเอ่ย เสียงไม่ได้ยินเสียงเลยว่ะ
ได้ยินครับ
ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
อ่ะโอเคมางั้นเดี๋ยวมาเดินดูรอบคันกันนะครับสำหรับตัว Black Edition นะครับจุดสังเกตนะครับ Black Edition ทู นะครับจะต้องมีสติกเกอร์คาดส้มๆแบบนี้นะครับนะ นี่นะครับสติกเกอร์คาดส้มๆแบบนี้นะครับมีตรงนี้แล้วก็ได้ใต้กันชนหน้านี่นะครับนะอ่า นะครับอันนี้เราถือว่าเป็น Black Edition ทู นะครับนะต้องแบบนี้นะ อ่ามานะครับคันนี้บอกเลยสวยๆนะครับผ่อนไม่ถึงหมื่นนะครับสี่ประตูผ่อนไม่ถึงหมื่นนะครับปีสิบเก้า นะ ตัวนี้เป็นตัว E นะครับตัว E นะ มีกล้องหลังนะครับมีกล้องหลังด้วยนะ สวยๆเลยนะครับนะสีขาวมุกนะครับนะคันนี้ อ่าเป็นไงตัวนี้นะครับเครื่องสองพันครับ running daytime นะครับ นี้นะกระจังหน้าสีดำนะครับนะเป็นรุ่น Black Edition ก็เป็นกระจังหน้าสีดำ ดูห้องเครื่องกันนะครับนี่ติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับติ๊กเกอร์มอกนะคานหน้านะครับนี่ น็อตแก้มนะครับไม่มีรอยถอดเลยนะครับนะน็อตฝากระโปรงเดิมหมดนะครับคันนี้นะครับการันตีให้เลยนะครับ warranty ศูนย์ยังอยู่นะครับคันนี้นะ สี่ประตูปีสิบเก้าผ่อน เก้าพัน กว่าบาทคันนี้ หมื่น อ่ะเดี๋ยวมาดูข้างในกัน อ่ะ อ่ะ ได้ยินไหมเอ่ยฮัลโหลฮัลโหลสัญญาณป่ะ อ่ะ อีกจุดสังเกตหนึ่งนะครับ Black Edition ทู นะครับเบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับแล้วตรงกลางเนี่ยจะเป็นผ้าสีส้มนะครับนะเป็นเบาะหนังแล้วตรงนี้จะเป็นผ้าสีส้มเดินด้วยด้ายสีส้มนะครับแบบนี้นะนี่คือ Black Edition ทู นะครับนะ อ่ะ มาดูเลขไมล์นะครับ นี่เลขไมล์คันนี้ สองหมื่นสามพัน นะครับนี่ดูเห็นเลขไมล์ไหมเอ่ย สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก กิโลนะครับนะสำหรับคันนี้ นะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ นี่ แอร์ก็ เป็นแบบ ตั้งอุณหภูมินะครับนะ อ่าเกียร์หก speed นะครับนะเกียร์หก speed นะ แล้วสำหรับ สำหรับเอ่อ Navara นะครับ ผมชอบตรงที่มันมีช่องแอร์ข้างหลังนะฮะนะสำหรับกระบะสี่ประตูนะมีไม่กี่รุ่นนะครับที่มีที่มีช่องแอร์ข้างหลังแบบนี้นะครับ เพิ่มความสะดวกสบายนะครับให้ผู้โดยสารตอนหลังนะครับ นะแล้วก็นี่มีที่วางแก้วนะครับนะสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ผมว่าเขาออกแบบมาดีนะสำหรับนิสสันเนี่ยนะครับรุ่นนี้นะ นะให้ความสะดวกสบายเหมือนคุณนั่งแบบรถเก๋งรุ่นใหญ่ๆนะครับมาพวกคัมรี่พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะมีช่องแอร์ข้างหลังนะครับนะผมว่ามัน ค่อนข้าง เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะครบนะครับแล้วก็สมบูรณ์แบบนะครับนะ นิสสันนาวาร่านะครับคันนี้ นะ นะครับ นะครับขาวๆใหม่ๆเลยนะครับนะไม่มีรอยนะครับมีรอย พระเจิมมาสามนิ้วนะครับนะแค่นั้นเอง นะครับ อ่ะ มีอะไรอีกอ่ะคันนี้ <coughs> นะครับช่องเก็บของ นะครับนี่ช่องเก็บแม่แรงนะครับอยู่ครบหมดเลย นะ อ่ะ นะครับสำหรับคันนี้อ่ะ เป็น push start ด้วยนะครับนะ เป็น push start ด้วยนะครับนะคันนี้นะ อ่ะ นะครับ สำหรับคันนี้นะครับผ่อนอยู่ เก้าพัน กว่าบาทแค่นั้นเองไม่ถึงหมื่นนะครับนะคันนี้ นะปีสิบเก้านะ Black Edition นะครับสีขาวเกียร์ธรรมดานะ อ่ะ
ใหม่สุดๆ คุ้มจะจัดกันเลยนะครับ
อ่านะครับสำหรับคันนี้นะครับ ใหม่มากนะครับสนใจลองเข้ามาดูนะครับนะแล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับ ก็เป็น Navara เหมือนกันนะครับ คันนี้ คันนี้นะครับ Navara ปีสิบเก้านะครับตัว E นะฮะ สองจุดห้า E นะ คันนี้สีบอลคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับรถเพิ่งลง นะคันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะ มาแบบนี้เลยนะครับนะ ลงเทรลเลอร์มายังไม่ได้ล้างเลยนะครับคันนี้ นะปีสิบเก้า นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราให้ดู นี่นะครับอ่ะ ดูรถนะครับดูจากปียางก็ได้นะครับนะว่าเนี่ยอันเนี้ยยางก็ปีสิบเก้านะครับเบลก็ต้องปีสิบเก้านะครับนะเดี๋ยวเราให้ดู นะ นี่นะครับเวลาดูรถนะครับแนะนำให้ดูตรง belt นี้ด้วยนะครับว่ารถรถปีอะไรนะครับบางคันนะครับบอกว่าเออรถปีสิบแปดนะฮะแต่ belt belt ตรงนี้ปีสิบเก้าแปลว่ารถคันนี้ผลิตปีสิบแปดนะครับแต่ไปจดทะเบียนปีสิบเก้านะครับ อ่านี่ก็ฝากไว้เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับนะสำหรับเวลาดูรถนะครับ belt กับยางต้องตรงกันนะครับนะ belt ปีสิบเก้ายางก็ต้องปีสิบเก้านะครับนะลูกค้านะฝากไว้ด้วยนะครับเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับจุดสังเกตนะครับนะจะได้ ดูว่าเออนะรถคันนี้ปีอะไรยังไงนะครับ อ่ะ สำหรับคันนี้ก็ ข้อข้อดีของเขานะครับคือบอกเลยว่ามันโคตรใหม่อ่ะปีสิบเก้านะนี่นะครับเพจสวยๆเลยนะครับนะเพจนะของนิสสันเพจจะเป็นแบบนี้ไม่เหมือนโตโยต้า นะโตโยต้าจะเป็นแผ่นโลหะนะครับแปะอยู่ที่ ภายในห้องเครื่องนะครับอ่ะคันนี้ดู เลขไมล์ หมื่นสี่พันกับเจ็ดสิบเจ็ดกิโลนะครับ คันนี้นะครับ นะเลขไมล์หมื่นสี่พันกับเจ็ดสิบเจ็ดกิโล เอาว่าถ้าลูกค้านะครับนะ อยากได้รถกระบะนะครับปีใหม่ๆผ่อนถูกๆนะครับผมแนะนำ Navara เลยนะครับไม่ต้องคิดอะไรแล้วนะฮะ Navara นะครับ ค่างวดคันนี้นะอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาทหกปีนะครับ เจ็ดพัน กว่าบาทหกปีนะครับราคาขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้นะสำหรับปีสิบเก้าคันนี้นะครับ ถูกพอๆกับวีโก้แชมป์เลยนะแต่คุณจะได้วีโก้แชมป์ประมาณปีสิบสี่ สิบห้านะราคานี้นะครับแต่อันนี้คุณได้รถปีสิบเก้านะครับ
ปีสิบเก้า
เลขไมล์หมื่นกว่าแม่เจ้า ไม่ต้องรอแล้วครับคันนี้นะแล้วก็ เดือนนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรวะอ๋อ
ช่วยค่างวด
นะ ช่วยค่างวดนะครับนะสองงวด
ขับฟรี
ขับฟรีนะสามเดือน
สามเดือน
นะครับนะ รีบเลยนะครับนะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับของเราที่ คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับนะขับฟรีเก้าสิบวันนะจ่ายค่างวดให้อีกสองงวดนะครับ รีบเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันสักนิดนึงนะลืมให้ดูห้องเครื่องปีสิบเก้า
ภายในรวมๆ
ฮะ
ภายในรวมๆเบาะ
อ่ะภายในคันนี้นะครับเป็นเบาะผ้านะเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับสีครีม นะนี่ มาอย่างนี้เลยนะครับนะ นี่ขนาดตัว E นะนิสสันยังมีช่องแอร์ข้างหลังดูโอ้โหเอ้ย นี่นะครับผมชอบมากเลยนะเนี่ยมีช่องแอร์ให้ให้ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ย นะครับ ลูกเด็กเล็กแดงนั่งก็จะได้ไม่ร้อนนะครับนะสำหรับคันนี้
ใหม่ๆเลยนะครับไม่มียุบนะครับเบาะสวยๆเลยนะ
ไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลยวะ ปัดไปทางซ้าย อ่า สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะฮะที่กำลัง เข้ามาดูนะฮะไลฟ์สดของเราวันนี้นะครับนะ เข้ามาแล้วก็นะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับกดหัวใจมารัวๆแบบนี้ก็ได้นะครับนะขอบคุณมากๆนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดู ห้องเครื่องคันนี้นะครับปีสิบเก้า อันนี้ยังไม่ล้างนะ นะครับนี่ยังไม่ล้างนะครับอ่านี่ให้ดูพวกน็อตแก้มน็อตฝากระโปรงนี่ไม่มีรอยเลยนะครับนี่พวกนี้นะครับ นะเนี่ยน็อตแก้มนะครับ นะน็อตฝาโปรงนะครับติ๊กเกอร์นะครับอยู่ครบหมดนะครับ เพราะนั้นมั่นใจได้เลยครับนะรถคันนี้นะครับประวัติดีแน่นอนนะครับ อ่ะ งั้นวันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันใส่แมสแล้วเหมือนต้องตะโกนพูดไงไม่รู้ อ่ะ นะครับสำหรับคันนี้นะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะราคานี้เนี่ยเท่ากับคุณซื้อวีโก้นะครับวีโก้แล้วปีสิบสี่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยก็ราคานี้นะครับนะแต่นี่คุณได้รถปีสิบเก้านะครับกับเลขไมล์หมื่นกว่าโล คุ้มสุดๆแล้วครับนะถ้าคุณหารถไปใช้งานนะนิสสันนาวาร่าตอบโจทย์มากๆนะครับผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทหกปีนะครับแต่ถ้าคุณทำเจ็ดปีก็อยู่ประมาณสัก หกพัน ปลายนะครับ รีบเลยนะโอเคงั้นวันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ ถ้าสนใจนะครับก็ inbox มานะครับหรือทักแชทมาแล้วก็ตอนนี้นะครับเรามีอีกช่องทางหนึ่งนะครับนะอยากให้ลูกค้าลองเข้าไปดูนะครับไอใน ไลน์ Official ใช่ไหมครับนะ ยังไงลองเพิ่มเพื่อนดูนะครับนะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับนะ เห็นไหมเอ่ย
นี่นะครับ แอดนะครับ
นะ
คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับผม แล้วก็มาลงทะเบียนกันนะครับ
นะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับนะ นะในนี้นะครับเราก็จะมีรถนะครับทุกคันนะเราลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะราคานะครับยอดผ่อนนะครับโปรโมชั่นหรืออยากได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมนะครับทักมานะครับพิมพ์มานะครับเดี๋ยวเราตอบให้นะครับนะ โอเคงั้นวันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันอีกทีนะครับวันพฤหัสนะเดี๋ยวผมมีรถเข้าใหม่อีกนะครับแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูกันนะครับวันนี้ฝากนิสสันนะครับ Navara เอ็น พี สามร้อย สองคันนี้นะครับปีสิบเก้าทั้งคู่นะครับนะ โอเคครับงั้น ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับนะที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากดูย้อนหลังนะครับกลับไปดูได้ทางช่อง YouTube นะครับ King Kong Channel เราก็มีนะครับนะฝากด้วยนะครับ โอเคครับงั้นวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ
ยังไม่ได้กดเลยอย่าเพิ่งนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวขับไปเก็บก่อนให้ดูไฟหน้า เนี่ยตรงนี้พี่ใหม่มาซ่อมแค่ตรงนี้ที่เดียวเอง